อยู่กับโก
เขาจะนอนกันแล้วพรุ่งนี้เขาไปสองคนนี้เขาเรียนพิเศษ
อ๋อจริงเหรอแล้ว
เขาเรียนซัมเมอร์
แล้วพรุ่งนี้เรียนพิเศษแล้วกลับกี่โมงครับ
กลับเที่ยงคืน
แล้ววันนี้จะนอนกับแปะหมดเลยปะเนี่ยฮะ โอ้ยอย่ามาเหยียบขาเจ็บเจ็บเจ็บเบลเบลเจ็บเจ็บขาแปะ
เอาหมูหรือไก่ โจ๊กหมู
ขาหักไปทำไง เบิร์นเบิร์นมานี่มาเบิร์นเบิร์นมานอนกับแปะมา
อาโก อาโกสรุปนะพรุ่งนี้ป๊าป๊าไปสื่อกับโกอยู่บ้านเค
มานอนกับแปะมาเบิร์นเบิร์น
ป๊าป๊าบอก
เหรอ
ใช่ป๊าบอก
อ๋อตกลงเขาไม่ไปด้วยเหรอ
ใช่
สุยเขาบอกว่าอยากให้น้องนาพักผ่อน
ใช่
อยากให้นาพักผ่อนงั้นก็ต้องไปกับป๊าสิ
ใช่
ไม่ใช
ใช่
เพราะถ้าหนูอยู่กับโกโกจะไม่ได้พักผ่อน
่ เมื่อกี้ป๊าเพิ่งพูดเองว่าสื่ออยู่บ้านได้
สุยเกิดความสับสน
เมื่อกี้ป๊าเพิ่งพูดเอง
เบลเบลลงไปนอนได้แล้วครับพรุ่งนี้เรียนพิเศษ
เมื่อกี้อาแปะพูดใช่ไหม
มากายกรรมอะไรบนขาแปะ
เห็นไหมเห็นไหมโนเบลขยัก
เฮีย
ฮะ
หน้า
เฮียเอาสลัดหรืออะไรปะ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
น้องแล้ว พี่เสือยังต่อยมวยกัน
ไม่ต่อยมวยแล้วครับตอนนี้
พรุ่งนี้เธอไปฉันกลับมาโกอยู่
ควรนอนได้แล้วนะครับ
คนเดียว
พรุ่งนี้เบลเบลกับเบิร์นเบิร์นกลับกี่โมงแล้วเราจะมาเล่นเกมกันพรุ่งนี้กลับกี่โมง
บ่ายสาม
2 โมงไป3
บ่าย 3 โมง
แต่ว่าโนเบลพิเศษ
เบิร์นเบิร์นกลับกี่โมง
แต่เบลวินพิเศษนะ
ไม่ใช่แล้วเบลเบลกลับกี่โมงครับ
ก็บ่ายสามไง
เบลเบลเรียนกี่โมง
กลับไป 3แต่ว่าโนเบลวินพิเศษคือทำอาหาร
แล้วอย่างนี้สรุปกลับกี่โมงอ่ะ4
กลับบ่ายสี่
โมงเหรอ
บ่าย 4
หรอแล้วเบิร์นเบิร์นกลับกี่โมงครับ
บ่ายสาม
บ่าย 3
เบิ้ลเลิกบ่ายสามแต่ต้องกลับพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็กลับ4 โมงพร้อมกัน
แล้วพรุ่งนี้เรียนกันกี่โมงอ่ะพรุ่งนี้ป๊าป๊าออกกี่โมงโอ๊ยเจ็บเบลเบล
ออกตีห้า
ออกตี 5
เออ
เรียนอะไรออกตี 5
สองโนเบลนี่แหละกับโนเบิลต้องตื่นเช้ามาก
ไม่แล้วทำไมออกตี 5
เพราะโนเบิลย้ายโรงเรียนแล้วไปอยู่โรงเรียนใกล้ๆโนเบล
ได้แล้ว
นี่มันไม่ใช่เรียนพิเศษแล้วนี่มันเรียนเลย
มันเรียนพิเศษโนเบลซัมเมอร์
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้สองคนคือว่าเจ็บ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 คือมาเหยียบขาแปะโอ้ย มันไม่หนักหรอกแต่มันเจ็บ
ไม่โนเบิล ไม่
คอส
ไม่ต้องมาดูเจ๊สวย
สรุปพรุ่งนี้โอเคนะไปละ
โอเคโอเค
พี่เสือกับ
ไม่เล่นแล้วไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันโอเค
ไม่
ฮะไม่เหรอ
ถอดแมสก่อนถอดแมสก่อน
อะไรนะ
จักรยาน
อะไรแค่เห็นขนจักรแลแค่นี้ทำเป็นตกใจ
คนจักรยาน
ไม่เอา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 เดี๋ยว
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเบลเบลปล่อยก่อนเบลเบลปล่อยปล่อยปล่อย
แต่เอามาก่อน
โอเคโอเคปิดก่อนปิดก่อนดูแล้วไปทำอะไรพวกนี้
ไม่เอา
เดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยว
เอ้ยขอหน่อยนะขอหน่อยแป๊บนึง
เบิ้ลก็ต้องมีอยู่ดีแหละ ไม่มีอะไรครับเจ๊สุยพาน้องไปนอนได้แล้วไปเร็วเจ๊สุยเร็ว
ป๊าป๊าสรุป
โอเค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 
พรุ่งนี้โอเคนะ
อย่ามายุ่งกับป้า รีบไปนอนได้แล้วเร็ว ดึงกันมาเป็นชั่วโมง ไปกันหมดล้มกันใหญ่ ไม่เอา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 ไป
เมื่อกี้เราล้ม
จริงจริงจริง พันกันพอดีเอา
จับคน
เดี๋ยวทำยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว โอเคปิดก่อนครับปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
หนักเลย
อ่ะมาเล่าต่อเร็ว
เอาไปให้อาแปะเลยเอาไปให้อาแปะให้แปะถือ
นี่ตกลงจะเล่าเรื่องขนจักแร้มาเล่าต่อเร็วมา
ให้
ได้
แปะถือ
เจ๊สุยวางไป
เอามือมาเอามือมา
ไม่เอา
เอามือมาพี่สุดเอามือ
ลีลาอย่างนี้ไปนอนได้แล้ว
หนูขอลองถือดูหน่อย
แน่ใจนะว่าไหว
ไม่ไหว
อย่าไปยก
พี่สุดถือได้
มันหนักมันหนักเจ๊สุย เร็วเร็ว พาน้องไปนอนได้แล้วเอี้ยอาเอี้ยอาอะไรเลย
โนแบนโนแบนไปแล้ว
อย่าไปยกไม่เอา
โนแบน
โนเบลอย่าปล่อยนะเก้าอี้ล้มลงมานี่เจ็บเลยนะค่อยๆลงค่อยๆลงเบาๆเบาๆเบาๆจะลงไปทำห้องแปะพังหมดดู บ๊ายบาย
พี่เสียไม่เล่นกัน
good night ระวังนะเบิ้ลระวังนะเจ็บนะเจ็บค่อยๆลงไม่เอาไม่เอา
คิมากับพี่เลยเราคุยกันเดี๋ยวเราจะเอาผ้าห่ม
ค่อยๆลงนะเบิ้ลนี่ไงถ้าเกิดปล่อยลงมานี่เจ็บเลยนะค่อยๆนะ
พี่ไหนบอก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคมา ไปนอนได้แล้วค่ะ
ป๊าป๊าสรุปพรุ่งนี้โอเคนะ
เออ
ส่วนวันพุธเราก็ไปเที่ยวกันโอเคไหม
เออ
โอเคไหม
เออโอเค
โอเคนะ
โอเค
เอาน้องลงไปนะ
เอาน้องลงไปเลยไปบ๊ายบาย
Good night นะ
good night good night
See you นะ
เออ
ฝันดีนะ
ถ้าเกิดพาลงไปได้ทุกยอมหมดทุกอย่าง
โอเค
โอเค
อะไร ได้
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรได้
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราไปนอนกันใช่ไหมพี่สุย
โอ้โหนิ้วฉัน
บ๊ายบาย
ใช่ไหมพี่สุย
อันรู้แล้ว
โอเค โลกนี้สงบ กลับสู่ความสงบ